เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร นางสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดา ส่งเสริมให้เชี่ยวชาญศิลธรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจริยางามตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวขอมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อดวงใจ สามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูชาติชายเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา วันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งศาสนาน่ารู้เรื่องความสำคัญของศาสนา ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของศาสนา ครูขอกล่าวในเบื้องต้นก่อนว่า ศาสนาทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้คนทุกคนเป็นคนดี ทุกประเทศล้วนแล้วแต่นับถือศาสนา ประชาชนทุกคนล้วนแล้วแต่มีศาสนาประจำใจของตนเอง แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าศาสนา มีความสำคัญกันอย่างไร โดยภาพรวมโดยเบื้องต้นแล้ว ศาสนามีความสำคัญประกอบด้วยทั้งสามหัวข้อหลักๆหนึ่งคือ ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หมายความว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเนี่ยเป็นคนดี ทุกศาสนาสอนให้คนเนี่ยรู้จักความดีและความชั่ว ทุกศาสนาส่งเสริมให้คนเนี่ยยึดมั่นที่จะทำแต่ความดีไม่ทำในความชั่วต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ ข้อสองศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาจิตใจ หมายความว่าศาสนาทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี ศาสนาแต่ละศาสนามีหลักธรรมประจำของแต่ละศาสนา ซึ่งหลักธรรมของแต่ละศาสนาก็มีจุดมุ่งหมายที่จะมุ่งพัฒนาที่จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนะครับ มีหลักธรรมที่ส่งเสริมให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตนเป็นคนดี นี่คือข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สาม ศาสนา เป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมในชุมชนนะครับ หมายความว่าศาสนาทุกศาสนาจะมีพิธีกรรมเป็นของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้คนเนี่ยได้ออกมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความดี และนอกจากนี้นอกจากศาสนาจะประกอบกิจกรรมต่างๆของศาสนาแล้ว ศาสนา ยังเปิดพื้นที่ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะครับ เข้ามาจัดกิจกรรมเพิ่มเติมอย่างเช่น การจัดการจัดหน่วยเลือกตั้ง อย่างเช่น การจัดประชุม อย่างเช่น การจัดสัมมนา อย่างเช่น การจัดอบรมต่างๆนะ เพราะฉะนั้นศาสนาจึงถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมของชุมชน ทั้งหมดนี้คือเรื่องของความสำคัญของศาสนา เดี๋ยวครูจะเปิดภาพให้นักเรียนดูพร้อมกัน ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเป็นภาพที่มีผู้หญิงกำลังไหว้พระ ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงเห็นว่าศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจ ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทุกครั้งที่มนุษย์มีปัญหาก็จะเข้าหาศาสนา แล้วศาสนาก็จะมีหลักธรรมมาช่วยบรรเทาความทุกข์ของมนุษย์ได้ อันนี้คือความหมายของภาพที่หนึ่ง ต่อมาเป็นภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพที่มนุษย์ทำการปล่อยสัตว์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงเห็นว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนดี สอนให้มนุษย์ทุกคนรู้จักทำความดี สอนให้มนุษย์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะฉะนั้น ศาสนาจึงเป็นสิ่งที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาจิตใจของมนุษย์เนี่ยให้เป็นคนดี มีจิตใจที่สูง ต่อมาเป็นภาพที่สาม ภาพที่สามเราจะเห็นว่า ศาสนสถานของศาสนานอกจากจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว ยังใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสามภาพนี้ล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของศาสนาที่มีต่อ มนุษย์นะครับทั้งในสังคมและทั้งในตัวบุคคล ต่อมาเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ ภาพภาพที่นักเรียนเห็นนี้เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ภาพแรกเป็น คิว อาร์ Code ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทย สบคมท ภาพ คิว อาร์ Code ภาพที่สองเป็น ศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า เชียงราย ภาพที่สามเป็น คิว อาร์ Code ศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม ภาพที่สี่เป็นภาพ คิว อาร์ Code เกมประกอบการเรียนรู้นะครับ หลังจากเรียนรู้เสร็จแล้วปุ๊บครูขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนสแกนศึกษาเนื้อหาความรู้เพิ่มเติม และสแกนเล่นเกมการประกอบการเรียนรู้ที่ครูได้จัดทำไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วนักเรียนสามารถติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้จากภาพ คิว อาร์ Code สองภาพอันแรกนะครับ วันนี้ครูก็ขอ ยุติการสอนไว้แต่เพียงแค่นี้ ครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และก็หลังจากนี้เป็นต้นไปให้นักเรียนทุกคนหมั่นศึกษาแสวงหาความรู้และทบทวนความรู้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปวันนี้ครูขอยุติการสอนเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
เทศบาลเจ็ดนี้